สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม BlackDesert นะครับ เอาละครับ ก็พอดีว่าเมื่อวานไม่ได้ทำการอัพแพทนะครับ ติดธุระเนาะ ส่วนคลิปที่ลงไปก็ตั้งเวลาไว้นะฮะ เอาละครับ ผมก็คงไม่ได้อัพแพทนะ แต่ก็มาพูดถึงสินค้าเพิร์ลแล้วกันนะ เอาสินค้าเพิร์ลมาคุยให้ฟังกันดีกว่านะครับ สินค้าเพิร์ลในวันนี้นะฮะ จริงๆต้องของเมื่อวานนะครับ โนวาเจ้าของมงกุฎที่แท้จริง ลดราคาอยู่ที่เอ่อ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี สัตว์เลี้ยงใหม่หรือเปล่า อันนี้เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่แน่ๆเลย บินได้ด้วยแน่ๆนะ มีปีกนะฮะ แล้วก็ฤดูหนาวมาเยือนนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บจำกัดเวลาระดับสูงลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนรับซีซั่นฤดูหนาวลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนรับซีซั่นฤดูหนาวลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นแบบว่าแพ็กเกจเฮอร์คิวลิสนะ พวกน้ำหนงน้ำหนักนะครับ ไปกันที่ฮอตครับ ไปกันที่ฮอต ฮอตนี่มาแล้วนะฮะ แพ็กเกจอาชีพใหม่โนวา อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะ เล่นโนวาแล้ว เวล หกสิบ กันแล้วล่ะมั้งนะ ถ้าวิ่ง quest วิ่งอะไรกันนะครับ ก็น่าจะ หกสิบ กันแล้วล่ะ หลายๆคนก็น่าจะได้ลองเล่นกันแล้ว ตัวนี้นะครับ เซตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาท ได้อะไรกันบ้าง ได้เซตเครื่องม้าโอเจเกลนะครับ เป็นเซตเครื่องม้าเนาะ แล้วก็พรคามาซิล สิบห้า วัน หนังสือลับแห่งโอมู สิบห้า วัน ใบขยายช่องกระเป๋านะครับ สิบหก นะ หนึ่ง อัน ได้เซตชุด อาวุธนะครับ เป็นอาคิล่า นี่ อันนี้ก็คือชุดนี้นะครับ เป็นเซตนี้นะ โลใหญ่ โลที่เป็นของในเกมเลยนะครับ ที่เป็นภาพในเกมเลยนะ ต่อไปที่ได้อีกอันนึงก็บาฟูเมตน้อยนะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ บวกกับใบขยายช่องตัวละคร หนึ่ง ช่องนะครับ ใบขยายช่องตัวละคร หนึ่ง ช่อง เอ๊ะ เอามาทำไมอันเนี้ย คือถ้าสำหรับใครที่ตัวละครเขาตันแล้ว ช่องตัวละครตันแล้ว อันนี้คือไม่ได้ประโยชน์เลยนะ อันนี้จะไม่ได้ประโยชน์เลยอะ คือแบบเอามาถือไว้เฉยๆ รอ รอตัวละครใหม่เข้าในปีหน้า เหรอ เออ ผมว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าอันเนี้ย ถ้าอันเนี้ยมาเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะนะครับ แล้วก็ต่อสู้เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นาที ห้า ใบนะ อืม มันลดราคาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับ ถ้าพูดในมุมตรงนี้เนาะ ทั้งหมดเนี้ย มันก็คุ้มค่าแหละ ยกเว้นอันเนี้ยสำหรับผมนะ สำหรับผม ผมจะมองไม่ค่อยคุ้มค่า แต่ถ้าแบบว่าเก็บไว้ถือยาวๆไปเลยอะ จนตัวละครใหม่เข้าอะ ก็ดีนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ช่องตัวละครเต็มทุกตัวแล้วนะ แต่ถ้าช่องมันยังไม่เต็มอ่ะ อันนี้ก็ work นะครับ อันนี้ก็ work เอาไว้แบบว่าซื้อช่องเพิ่มประมาณนั้นนะครับ เอ่อ แพ็กเกจโนวาพื้นฐานนะฮะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทได้ชุดนะ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นบาโฟเมตน้อยนะ บาโฟเมตน้อยเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการยั่วยุ monster แล้วก็เอ่อเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะนะครับ จะเป็นการเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะ บวกกับได้ขุยนักฝึกสัตว์ถาวรด้วย เอ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้น่าสนใจเนาะ ขุยนักฝึกสัตว์ถาวร เป่าเรียกม้าในระยะไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ ห้าร้อย เมตร ในมี ใน ในแมปเราเนาะ เราอยู่ไม่ห่างจากม้า ห้าร้อย เมตรนะครับ เราเป่าปื๊ดม้าจะวาร์ปมาหาเราได้เลย อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ บาโฟเมตน้อยนะ บาโฟเมตน้อยนี่ขายอยู่ที่ เอ่อ จำหน่ายถึงวันที่ หก มกรานะครับ จำหน่ายถึงวันที่ หก มกราก็ถ้าซื้อเนี่ยก็จะได้บาโฟเมตน้อยไป แล้วก็ได้ อ่า อาหารสัตว์ธรรมชาตินะครับ ถ้าพูดในมุมความคุ้มเนาะ ถ้าพูดในมุมความคุ้มผม ผมแนะนำเป็นอันนี้นะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ควักเงิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ผมว่าซื้ออันเนี้ยคุ้ม เออ ไม่รู้นะ แต่ความรู้สึกผม ผมว่าซื้ออันเนี้ยคุ้มค่ากว่า ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มา ได้ขุยถาวรมานะครับ แล้วก็ได้ชุดมา ผมว่าอันเนี้ยคุ้ม อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มแบบคุ้มเลยอะนะฮะ อุ๊ย ผมข้างหลังลายอะไรอะ อ๋อ ลายมือ เป็นรูปมือ เป็นรูปมือฮะ เออ เท่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเทวดาหรือเปล่า มีปีก เทวดาหรือปีศาจ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ชุดอาคิล่านะครับ โนวาชุดอาคิล่าก็คือชุดนี้แหละ เซต เซตอาวุธ เซตชุดเนี้ยนะครับ ก็คือ ก็คือชุดนี้แหละ ดูสิคุณ ขายอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมขายอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แต่ถ้าคุณซื้ออันเนี้ย คุณเพิ่มเงินหน่อย คุณได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เป็นบาโฟเมตตัวใหม่นะ แล้วก็ได้ขุยนักฝึกษาถาวร ผมว่าอันนี้คุ้มยังไง อันนี้ก็คุ้มนะ ดูดิ ดูชุด เอ้ย กดผิด <laughs> ดูชุดดิ คุ้ม คุ้มไหม เนี่ย หกร้อยแปดสิบ บาทเลยนะคุณ เฮ้ย ผมว่าซื้อเซตอะคุ้มสุดแล้วนะครับ ซื้อเซตอะคุ้มสุดแล้ว โนวาพังทะเลทรายครับ นี่ชุดพังทะเลทรายนะ ใครที่เป็นเมนโนวาไงก็ซื้อชุดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดกันในเชิงนึงเนาะ ลองเล่นโนวาไปก่อน อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ ลองเล่นไปก่อนเนาะว่าชอบไหม เล่นได้ไหม แล้วก็รอดูอเวกก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ผมบอกเลยนะ ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ย ที่เป็นชุดพงชุดพรางเนี่ย มันจะมีช่วงที่ลดราคา อันนี้คุยไว้ก่อน อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ มันจะมีช่วงที่ลดราคา ตอนเนี้ยยังไม่ต้องไปแบบว่า อยากได้รีบมีนะ เชื่อผมนะฮะ เชื่อผมว่าอย่าเพิ่งรีบอยากได้รีบมี รอก่อน รอก่อน มันต้องมีชุด เอ่อ ช่วงลดราคา ช่วงคูปองแจกอะไรเงี้ยครับ คุณค่อยเอาช่วงนั้นมาลดราคาชุดพราง มันจะคุ้มค่ากว่านะ มันจะคุ้มค่ากว่า อันนี้คือแบบ ควักหกร้อยแปดสิบเพื่อชุดพรางชุดเดียวอ่ะ ผมว่าไม่คุ้มนะ แล้วก็เนี่ย ถ้าเกิดจะเติมเงินเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยอ่ะ คุณเพิ่มเงินเจ็ดร้อยยังไงก็คุ้มกว่านะ ผมไม่รู้ว่าผมเชียร์ยังไงผมก็เชียร์เซตเนี้ยนะฮะ สำหรับคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีกระตังอยากจะซื้อแบบว่าซื้อได้อ่ะ คุณก็ซื้อไปเถอะ ผมไม่ห้ามนะครับ ผมไม่ห้าม แต่ว่าเราก็แค่แนะนำในมุมของมุมมองของตัวผมเองเนาะ ผมก็ไม่ได้มีมีเงินมีกระตังเยอะเนาะ เราก็ต้องซื้อให้เราคุ้มที่สุดนะ ในในในความรู้สึกผมอะ ผมก็เลยบอกว่าเอออันนี้คุ้มกว่านะครับ ประมาณนั้น แพ็กเกจฤดูหนาว แพ็กเกจภูตดำฤดูหนาวนะครับ อันนี้ อ่า แปดร้อยสี่บาทนะครับ ได้ห่อสารประโยชน์ สามสิบ วัน ได้ใบขยายกระเป๋า สิบหก ช่องนะครับ ได้ขุยนักฝึกสัตว์ สามสิบ วัน ได้ม้ารุ่นที่เจ็ดนะ ได้แส้ม้าอิซาโร่นะครับ ได้แส้ม้าอิซาโร่ เอ่อ กล่องน้ำยา elixir ระดับสูง แล้วก็ตำราคำสั่งแห่งโชค ร้อย นาที เพิ่มอัตราการออกไอเทม หกสิบ นาที แล้วก็ได้จำนวนน้ำหนักสูงสุดนะครับ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ได้จำนวนน้ำหนักสูงสุด สามร้อย แอล ที นะครับ อันนี้คือไม่จำกัดเวลา ส่วนอันนี้คือจำกัดเวลานะครับ ใช้แล้วน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบ ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไม เอาจริงนะ อันเนี้ยสำหรับผมนะ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเอามาเพื่ออะไร คือแบบ คือ คือเอาเพิ่มมาอีก ห้าสิบ ให้เราไม่ได้เหรอ เอาแบบขอ ห้าสิบ ก็ได้ ห้าสิบ แต่เป็นขอแบบถาวรอ่ะ เออ นะฮะ เอามาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนี้ผมไม่ค่อยปลื้มเลยนะ อ่า ฉะนั้นเซตนี้สำหรับผมนะ สำหรับผม ผม อืม ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีอันเนี้ย ไอ้น้ำหนักสูงสุด สามร้อย เนี่ย มันก็ยังพอคุยได้ เออ มันก็ยังพอคุยได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วกัน แต่ว่าถ้าส่วนตัวผม ผมไม่ค่อยปลื้มกับเซตนี้นะ ผมไม่ค่อยปลื้มกับเซตนี้ ผมแบบแปลกๆ ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า เออ ผมว่า แง่ แปลกๆ แฮะ <laughs> เซตต่อไปครับ เซตแพ็กเกจน้ำหนักขั้นสูงสุดนะ แพ็กเกจน้ำหนักขั้นสูงสุดนะครับ นี่ อันนี้คือ เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท ได้ เอ่อ น้ำผลไม้สดใหม่ของฟินโต สามสิบ อัน ได้เป็น อ่า จำนวนน้ำหนักสูงสุดนะครับ สามร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ นะ ก็รวมๆแล้วก็คือน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แอล ที ก็คุ้มค่านะ ผมว่าไอ้เซตเนี้ย เซตเนี้ยจะดูเป็นคุ้มค่าสำหรับคนที่แบบว่าเอาโนวามาแบบมาใหม่เลยอ่ะ คือ หรือคนที่ไม่เคยซื้อพวกเติมน้ำหนักเลยนะครับ ไม่เคยเติมน้ำหนักเลย ผมว่าเจ้าน้ำหนักตัวเนี้ยคุ้มนะ ผมคิดว่าเจ้าน้ำหนักตัวเนี้ยคุ้ม เพราะว่าได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ แอล ที นะครับ ในราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะ เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท แต่ว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องมาคำนวณนะ อย่าเพิ่งฟังผม คุณผู้ชมต้องมาคำนวณนะครับ คำนวณยังไงก็คือไปที่น้ำหนักครับ กดไปที่น้ำหนัก แล้วคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมดูแพ็กเกจน้ำหนักของเขานะครับ แพ็กเกจน้ำหนักสูงสุดคือ เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทใช่ไหม แล้วอันเนี้ยคือขายน้ำหนักเหมือนกันนะครับ น้ำหนัก สามร้อย เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แล้วก็น้ำหนัก อ่า สองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ฉะนั้น สอง อันบวกกันเนี่ย พันหนึ่ง นะครับ พันหนึ่ง อ่า พันสอง ด้วยซ้ำนะ พันสองร้อยสามสิบ ก็คือเท่าอันนี้ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณต้องการน้ำหนักนะครับจำนวนเท่านี้นะ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อแพ็คคุ้มกว่า นี่เห็นไหม มันจะเป็นแพ็คที่คุ้มกว่าทันทีเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เพราะว่า เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ สองร้อย สามร้อย ใช่ไหม สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย เพิ่งได้แค่ ห้าร้อย เองนะ อันเนี้ยเพิ่งได้แค่ ห้าร้อย เอง แล้วก็งบเนี่ยเกินแล้ว งบเนี่ยแตะพันอยู่ดี ก็เพิ่งได้แค่ ห้าร้อย นะครับ แต่อันนี้มันคือได้เพิ่มมาอีก ห้าสิบ ฉะนั้น น้ำหนักซื้ออันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ นี่คุ้มสุดแล้ว ใครที่ต้องการน้ำหนักซื้อเซตนี้เท่านั้นนะ ซื้อเซตนี้เท่านั้น อันนี้คุ้มมากๆนะครับ แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส สามร้อยหกสิบ บาท ก็จะได้น้ำหนักสูงสุด อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกอีก ห้าสิบ นะครับ ก็เป็น สองร้อย แอล ที นะ ได้น้ำหนักทั้งหมด สองร้อย แอล ที เรามาดูตรงนี้ น้ำหนัก สองร้อย แอล ที ราคาเท่าไหร่ น้ำหนัก สองร้อย แอล ที อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับ อืม แค่นี้ก็คุ้มแล้ว เห็นปะ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส อันนี้ได้เป็น สามร้อย แอล ที นะครับ ได้ สามร้อย แอล ที สามร้อย แอล ที ตรงนี้จะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาท นะ น้ำหนัก สามร้อย แอล ที อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้แค่ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท ยังไงก็คุ้ม อ่า แล้วก็สุดท้ายครับ น้ำหนัก อ่า อันนี้ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เหลือเพียงแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ในขณะที่ถ้าคุณอยากได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม คุณต้องซื้อเซตนี้กับเซตนี้รวมกันนะครับ คุณต้องซื้อเซตนี้กับเซตนี้รวมกัน หรือ สองร้อย อ่า สองร้อย บวกอันนี้บวกอันนี้นะครับ ก็เกิน ห้าร้อย อยู่ดี ยังไงก็เกิน ห้าร้อย ฉะนั้นพูดเลยว่าทุกเซตคุ้มหมดนะครับ ทุกเซตคุ้มหมด แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส แพ็กเกจน้ำหนักตรงนี้คุ้มทุกแพ็คนะ คุ้มทุกแพ็ค อยู่ที่คุณผู้ชมเลยว่าสะดวกแพ็คไหน อยากซื้อแพ็คไหนนะครับ ถ้าอยากให้แบบน้ำหนักกับตัวละคร ที่ไม่เคยมีนะ อย่างโนวามาใหม่เงี้ย คุณอยากให้น้ำหนักเขาเงี้ย นี่เลยนะครับ เชียร์เลยแพ็กเกจน้ำหนักขั้นสูงสุดตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ่ะ เอาละต่อไปเป็นใบขยายช่องนะ ใบขยายช่องสัมภาระนะครับ อันนี้พูดในมุมมองของตัวเองนะ อันนี้ผมพูดในมุมมองของตัวเองนะครับ ตัวละครเนี่ยช่องไม่ต้องเยอะหรอก ถ้าเอาเข้าจริงนะครับ ถ้าคุณเป็นคนจัดสรรช่องนะ เออ ถ้าพูดแบบว่าเป็นคนจัดสรรช่องนะครับ ไม่ได้เก็บทุกอย่างอะ ช่องไม่จำเป็นเลยครับ ช่องไม่จำเป็นเลย ตัวละครที่เป็นตัวหลักเอาไว้ฟาร์มเอาไว้อะไรเงี้ย ช่องไม่ต้องเยอะครับ ช่องมี พอประมาณใส่ยา ใส่อาหาร ใส่ buff ใบ buff ใบอะไรได้นะครับ พอเลย แค่นั้นพอ แล้วก็ไปเน้นเรื่องน้ำหนักนะครับ ไปเน้นเรื่องน้ำหนัก เอาน้ำหนักให้มันเยอะๆ เพื่อที่จะแบกของได้เยอะๆ ใช่ไหม แล้วก็ไปในส่วนของ อ่า เมดนะครับ เมดคลังนะ เมดคลัง เพื่อให้แบบว่า เอ่อ ฟาร์มฟาร์มอยู่เราสามารถแบกของได้เยอะขึ้นใช่ไหม แล้วเราก็สามารถส่งของนะครับ เข้าเมดคลังให้คลังอ่ะ เป็นที่เก็บของไป เออ get ไหม คือเราไม่ต้องแบกของไว้ไง เราไม่ต้องแบกของ เราก็เอา เอาเมดคลังอะครับ โยน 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 พูดง่ายๆว่าถ้าคุณผู้ชม ต้องการจะเล่น BlackDesert ให้แบบ ไปข้างหน้านะครับ คือแบบก้าวหน้าแท้จริงเนี่ย ผมแนะนำเลยคือพวก Hercules นะครับ พวกน้ำหนักนะ เน้นไปที่น้ำหนัก กับเมดคลังนะครับ น้ำหนักกับเมดคลัง อันนี้คือ the best นะครับ the best best สุดละ ส่วนกระเป๋านะครับ ส่วนกระเป๋าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมแนะนำว่าให้เพิ่มอีกประมาณ สามสิบ ช่องหรือ ห้าสิบ ช่องเพียงพอแล้วนะครับ เพิ่มอีก สามสิบ ช่องหรือ ห้าสิบ ช่องเพียงพอแล้ว สำหรับผมนะ สำหรับผม ผมประเมินจากการที่ผมเป็นคนที่เก็บของเยอะมากนะ ผมเป็นคนที่แบกของเยอะมาก แต่ว่า ถ้าไม่ติดนิสัยว่า ผมแบบว่าเสียดายของอ่ะ เออ ผมจะชอบแบบว่าเสียดายว่ะ เสียดายว่ะ เสียดายว่ะ ป่านนี้นะ ช่องผมอะไม่จำเป็นต้องเติมหรอกนะฮะ เนี่ย สามสิบ กับ ห้าสิบ ช่องผมว่าอยู่นะ สามสิบ กับ ห้าสิบ ช่องผมว่าอยู่ ไม่ต้องถึงขนาดร้อยหรอกครับ ไม่ต้องถึงขนาดร้อยหรอก แต่ถ้า อันนี้ก็พูด แต่ถ้าเป็นคนแบกของนะ ชอบแบกของแบบว่าชอบเก็บนู่นนี่นั่น เก็บ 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 ร้อยไปเลยครับ จัดร้อยไปเลย คุ้มนะ จัดร้อยไปเลย คุ้ม คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆเลยนะ ต่อไปครับ แพ็กเกจหนังสือลับแห่งโอมูลนะ หนังสือลับแห่งโอมูลได้อะไรบ้าง โอ้โห ได้คัมภีร์โอมูลระดับสูงสุดนะครับ เพิ่มอัตราการ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาทั้งหมด หก ใบ ห้า ใบ ได้มาทั้งหมด ห้า ใบ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม อีก สิบ ใบนะฮะ ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เราได้เป็นหนังสือลับแห่งโอมูล สิบห้า วันนะ สามารถซื้อได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็รีเทส เอ่อ รีเซ็ตทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนด้วยนะฮะ กับตัวนี้เนาะ เออ พรคามาซิลระดับสูงนะครับ พรคามาซิลระดับสูงเหมือนกับหนังสือโอมูลเลยนะ เหมือนกับหนังสือโอมูลเลย อ่า ใครสนใจพรก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ต่อไปก็แพ็กเกจตู้เสื้อผ้าโนวาคืออะไร แพ็กเกจตู้เสื้อผ้าโนวา ว้าว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้อะไรบ้าง ได้ชุดหิมะทอฝันครับของโนวา นะ ได้ ชุดเดสเกตหิมะครับผม แล้วก็ได้ชุดเดสเกตหิมะเอ็น ได้เซตชุดทหารเคยอนนะครับ อ่า ได้ชุดโนเอล โอ้โห บอกเลยว่าของโนวานี่คือเหมือนเตรียมไว้แล้วอ่ะ เหมือนเตรียมไว้แล้วทุกทีตัวละครใหม่นะครับ ชุดพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะ ชุดพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ เหมือนเขาแบบว่า แบบเพิ่งโผล่มาแล้วก็ไม่ได้ทัน ไม่ได้ทันเตรียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยมีไว้หมดแล้วนะ แถมได้เล็บเท้าภูตดำมาด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้ชุดโนเอลโนวาเนี่ย จะเป็นยังไง เอ้ย ไม่ต้องดูสิ ก็นี่ไงชุดโนเอลโนวา เออ นะ โนวานี่เห็นแล้ว แต่เรามาดูชุดเดสเกตหิมะกันดีกว่าครับ ชุดเดสเกตหิมะ อืม ดูเป็นเจ้าหญิงเลยนะ เห็นไหม มีความเป็นเจ้าหญิงขึ้นมานะครับ <laughs> มีความเป็นเจ้าหญิงขึ้นมา ไม่ใช่แม่ชีแล้วนะ อ่า ไม่ใช่แม่ชีแล้ว มาดูทหารเคยอนกันครับ ว้าว โอ้ชุดทหารเคยอนสวยอะ ผมว่าสวยเลยอะ ผมว่าสวยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห นะ ชุดเดสเกติมะ อันนี้จะเป็นออกแนว เอ่อ สู้รบหน่อยๆนะครับ ออกแนวสู้รบหน่อยๆ อืม ผมว่าไม่ค่อยสวยนะ ไม่ค่อยสวย ผมชอบเดสเกติมะเฉยๆมากกว่า หรือผมชอบเดสเกติมะเฉยๆอยู่แล้วตั้งแต่แรกก็ได้ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าชุดนี้มันไม่สวยมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ย ชุดเดสเกติมะเอ็นเนี่ย อันเนี้ยเท่อยู่นะ มีความเท่อยู่ ชุดหิมะทอฝันครับ ชุดหิมะ โอ้โห แม่เจ้าประคุณ เซ็กซี่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ผมบอกเลย ชุดนี้เซ็กซี่มากนะ ชุดนี้เซ็กซี่มาก เออ แล้วถ้าเป็นชุดเดสเกติมะแบบถือโล่อะ อ๋อ ไม่เห็นหลัง ไม่เห็นหลัง คือโนวาเนี่ยความสวยเขาคือ เอ่อ เห็นแผ่นหลังนะครับ เห็นแผ่นหลัง แต่ว่าชุดนี้เซ็กซี่เกินว่ะ <laughs> ชุด ชุดหิมะทอฝันนี่เซ็กซี่มากเลยอ่ะ เออ ชุดหิมะทอฝันนี่เซ็กซี่สุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุดชั้นในนะครับ ก็เตรียมเข้ามาของโนวานะ มีประดับหน้าด้วย มีประดับนะ เดี๋ยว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  เปลี่ยน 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 เดี๋ยว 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อ่า เป็นชุดเดสเกติมะ <laughs> นี่ ใส่หน้าแมวเข้าไป นะ ใส่หน้าแมวเข้าไปนะฮะ ผมว่านะ ไม่ค่อยเหมาะเนาะ ใช่ไหม เห็นไหม ความเป็นองค์หญิงแบบ drop ไปเลยนะ เออ ความเป็นองค์หญิง drop ลงไปเลยนะฮะ แต่ถ้าใส่พวก แว่น โอ้โห ใส่พวกแว่นผมว่ายังพอได้อยู่นะ ดูเป็น ดูเป็นเด็กเรียนดี อันนี้แว่นดูสมัยใหม่มากเลยอะ แว่นตานกฮูก <laughs> โอเค มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ เซตนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เซตอันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ละ ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อีเวนต์ไม่มีอะไรนะครับ ฮอตไม่มีอะไร เซล เซล อ๋อ นี่นี่นี่ ชุดรันดอกไม้โลหิตนะครับ ลดราคาอยู่เหลือ หกร้อย บาทนะครับ ใครที่เป็นเมนรันเนาะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ค่ายปานักนะครับ ทุกคนควรจะมี อันนี้ก็ยังพูดย้ำกันทุกครั้งเวลาลดราคานะครับ สำหรับค่ายปานัก ทุกคนควรมีนะ สำหรับค่ายปานักอันนี้นะฮะ ยังไงก็จำเป็นที่จะต้องมี ชุด ลันซันเต้นะครับ ชุดลันซันเต้ อันนี้ของมิสติกนะ เหมือนแบบว่าโชว์เรือนร่างนิดหน่อยนะครับ โชว์ความ วี ของเอวนะฮะ เซ็กซี่เลย เอผมจำไม่ได้นะ มันจะมีอยู่ประเทศหนึ่งที่เขาจะแต่งประมาณนี้แล้วก็เต้นนะครับ เต้นแบบเต้นสายเอวอะสายเอวอะเออ สวยมากเลยนะครับ บางทีผมเคยไปดูตอนไปเที่ยว แล้วก็เห็นแบบว่ามันชวนสะกดมากเลยอะเอวเขาแบบเหมือนดึงดูดเราเข้าไปอะ <laughs> การโยกเอวของเขาประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับเบสนะก็ขายของที่ขายดีมากๆนะครับ บางทีผมก็คิดว่าไอ้เบสเนี่ยมันก็แค่เอาของแบบว่า เหมือนเหมือน feel คุณเข้าไปในเซเว่นอะแล้วก็ติดป้ายว่าสินค้าขายดี อย่างเงี้ยแล้วคนก็ไปซื้อกันเพราะคิดว่ามันน่าจะอร่อยจริงๆบางทีมันเป็นอาจจะเป็นแผนการตลาดก็ได้นะครับ ที่แบบว่ามาหลอกเราว่าเอ้ยอันนี้มันขายดีนะ <laughs> ประมาณนั้นเฮ้ยแต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมคิดว่าขายดีจริง เพราะว่านานๆทีมันโผล่มาครั้งหนึ่งนะครับนานๆทีมันโผล่มาครั้งไม่ได้โผล่มาตลอดนะอันนี้คือไม่ได้โผล่มาตลอด อันนี้จะเป็นใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้แล้วก็เอ่อค่าประสบการณ์ทักษะนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณมีตัวละครที่เลเวลประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่หรือ เอ่อจริงๆคือคุ้มมันคือหกสิบสาม หกสิบสี่อ่ะช่วงแบบเลเวลประมาณเนี้ยคุ้มๆนะครับ แล้วสมมุติโนวาเข้าแล้วคุณเล่นโนวาแล้วคุณชอบนะเล่นโนวาแล้วชอบอะไรเงี้ยไม่เอาโนวาดีกว่าโนวามันมันยังใช้ไม่ได้เพราะตัวละครใหม่ส่วนใหญ่ตัวละครใหม่เขาไม่ให้ไม่ค่อยให้ใช้ใบตัวนี้นะครับเอาเป็นเอาเป็นฮัสซินแล้วกันฮัสซินเข้ามานานแล้ว สมมติว่าคุณเล่นฮัสซินแล้วคุณชอบนะแต่ตัวตัวเก่าคุณคือเอ่อ Warrior นะครับตัวเก่าคุณคือ Warrior คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย Assassin อ่ะถูกถูกใจกว่าถูกมือกว่าเล่นแล้วเล่นแล้วโอเคกว่าแต่ว่าการที่จะเอา Assassin ขึ้นมานะครับให้เวลเท่ากับหกสิบสี่เนี่ยมันก็เหนื่อยเนาะคนเราเวลาจะเวลมาถึงขนาดนี้มันทีมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยแล้วเกม BlackDesert เวลตั้งแต่หกสิบ ขึ้นไปอ่ะมันขึ้นช้ามากๆนะมันขึ้นช้ามากๆคุณก็สลับใช้ใบตัวนี้สลับเลยนะครับสลับเลยคุณอาจจะเก็บเอ่อ Assassin จนห้าสิบเก้าหรือหกสิบแล้วก็ได้นะครับสักห้าสิบเก้า หกสิบก็ได้แล้วคุณก็ใช้ใบนี้สลับปึ๊บ ก็จะกลายเป็นว่า Assassin คุณจะเลเวลหกสิบสี่ นะครับหกสิบสี่ หกสิบสามตามที่ Warrior คุณเลเวลเท่าไหร่อ่ะเออ Warrior คุณเลเวลเท่าไหร่ก็จะทำให้ Assassin เลเวลเท่านั้นนะครับแล้ว Warrior ก็จะได้รับเลเวลของ Assassin ไปผมว่าใบนี้คุ้มมากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่าเจอแล้วกับตัวละครที่ เฮ้ยนี่แหละตัวของฉันประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็แพ็กเกจมังกรเจิดจรัสก็ยังเป็นชุดขายดีอยู่นะครับสำหรับหนูเทมนะอันนี้เขาก็ติดไว้ว่าเป็นขายดีแล้วคุณดูดิโหชุดขายดีเพียบเลยอะชุดขายดีทำไมชุดขายดีมัน <laughs> เยอะจัง เออ นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะหมดจบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวสินค้า Pearl ในแพทนี้นะฮะ ตัวเรื่องกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย ถ้าอันไหนผมดูแล้วน่าจะทำได้ เดี๋ยวผมคงทำกิจกรรมขึ้นมาเลย คงไม่ได้พูดนะครับว่าใน เอ่อ ซีซั่นนี้ ในแพทนี้นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ หลักๆเลยนะครับ เนื้อเรื่องอันนี้ก็พูดนิดหน่อยที่ไปอ่านมา หลักๆเลยก็คือโนวาปรากฏตัวแล้วนะครับ คุณทุกคนก็เล่นโนวาได้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นเปิดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นกันนะ อย่าลืมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นกันนะ เพราะว่า อ่า เท่าที่จำได้นะครับ พอจบซีซั่นแล้วในซีซั่นนี้มีโอกาสนะครับ ไม่ใช่มีโอกาสสิ ผมคิดว่าน่าจะใช่เลยแหละ ก็คือได้เข็มขัดคาโพเทีย V นะครับ ได้เข็มขัดคาโพเทีย V ซึ่งมันจะเทียบเท่ากับ Basilisk ไอ วี นะ มันจะเทียบเท่ากับ Basilisk ไอ วี ใครที่ไม่มีอุปกรณ์ระดับ ไอ วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้แหละคุ้มนะ ตัวนี้แหละคุ้มคาโพเทีย V เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะครับ แต่เราต้องขอโทษด้วยที่ในสัปดาห์นี้ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ ก็ขอเอาเป็นคลิปนี้ไถ่โทษละกัน <laughs> ไม่รู้จะยกโทษให้ไหมนะ ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ พอดีติดธุระจริงๆนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย